โยก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนี้เราก็จะมาเล่นแมพที่มีชื่อว่า Anime World กันนะครับก็แมพก็เปิดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเอาล่ะวันนี้เราก็จะมาแจกโค้ดกันละกันนะครับนะเอาละครับนะก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับนะใครยังไม่กด sub ก็ฝากกดกันด้วยนะครับนะปีนี้เนี่ยผมอยากได้สักแค่10,000 sub พอนะครับแค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับนะโอเคใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ โอเคก็ ไปดูคลิปกันเลย let's go
Smokebux มีจำหน่ายกล่องสุ่ม Robux และกล่องสุ่มไก่ตัน อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับ แล้วก็มีบริการ ID ไก่ตันราคาถูก แล้วก็มีรับกด game pass แล้วก็รับเติม Robux เลยนะฮะ game pass เนี่ยก็รับกดทุก map เลยนะครับนะ เช่นคีสังกะสีนะครับ เอ้ยคีเลกาซี่ดิ Blox Fruits All Star Tower Defense แล้วก็ map อื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Smokebux นะครับ ลิงก์เพจกับลิงก์เว็บอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ
หน้า UI ก็เปลี่ยนไปนิดนึงนะครับนะ ก็ไม่มากหรอกโอเคมาเราไปแจกโค้ดกันแล้วกันนะอันนี้ก็จะเป็นโค้ดทั้งหมดนะครับก็มี4โค้ดนะ อันนี้เป็นโค้ดแรกนะครับ นี่ กดรูปฟันเฟืองนะกดฟันเฟืองแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับ นี่ นี่ครับได้นะ ต่อไปนะครับ โค้ดที่2นะครับ อย่าลืมเครื่องหมายตกใจไว้นะตรงนี้นะนี่ ต้องใส่นะต้องใส่นะฮะไม่ใส่ไม่ได้นะฮะนี่ โอเค นี่ครับ100 กว่าแล้ว โค้ดต่อไปนะครับ ซึ่งโค้ดเนี่ยผมก็จะแปะเอาไว้ที่คอมเมนต์นะครับก็สามารถคัดลอกวางได้เลยนะหรือว่าจะพิมพ์ตามก็ได้นะครับ นี่400แล้วนะ โค้ดสุดท้ายนะครับ เรียบร้อยก็ได้มา500กว่านะครับมาเราไปสุ่มเลยแล้วกันนะผมไม่ซีเรียสแล้วอันนี้เป็นไอดีไก่นะครับใช่ใช่อันนี้คือที่อัปเดตใหม่ก็คือเราต้องมาลงด่านนะครับคือเราต้องลงให้ถึงด่าน10ด่าน15ถึงจะปลดล็อกพวกนี้นะครับนะนี่ ต้องมาลงด่านให้ถึงนะก็ด่านเรื่องอะไรใช่ซึ่งในเรื่องรีนะครับใครพี่ครับผมลงหมดแล้วพี่ทำไมเขารีใหม่ใช่เขารีนะ ต้องมาลงใหม่นะเรามาสุ่มเลยแล้วกันนะ ได้ตัวดีหรือเปล่า ซึ่งตัวละครก็น่าจะมีเพิ่มมานิดหน่อยหรือเปล่า มีอิจิโกะร่างอะไรสักอย่างไม่รู้แล้วก็ตัวหนึ่งที่มัน นี่ไงตัวนี้คล้ายๆตัวนามาฮีโร่ตัวเนี้ยคุ้นๆนะแต่จำไม่ได้ชื่ออะไรเนี่ยแล้วก็มีตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรหรือเปล่าแต่มันก็หน้าตาคล้ายๆบากิอยู่เหมือนกันนะแต่ว่ามัน <laughs> ก็ไม่รู้อะตัวอะไรก็ไม่รู้อะสักตัวหนึ่งแหละโอเคก็ไปสุ่มต่อจะได้ตัว LR หรือเปล่า ต้องได้ตัวแล้วป่ะ โอ้ my god เอาวะมาต่อ ฟาดไป เฮ้ยไงอิจิโกะร่างใหม่นี่ร่างนี้ อันนี้น่าเป็น L หรือเปล่าหน้าตาคล้ายๆอยู่นะ โอ้ what the fuck เกลือเกิน <laughs> LR ไม่ออกเลย ปล่อยพลังตุ้มไปไง เกลือ ตุ้มไปไง หลังแตก เกลือ What the fuck LR ไม่ออกตัวเลยเกินไปเปล่า ต้องออกแล้วบัดรอบเนี้ย นี่ LR ต้องมาแล้วป่ะ ตบไป คมคม โคตรคมเลย <laughs> ไม่ต่างกันเลย เฮ้ย LR ไม่ออกจริงเหรอ เฮ้ย ปรับ rate drop ป่ะนี่ <laughs> เฮ้ย บอกแล้วว่า เย้ ไปทำพลังเขาอีกเชี่ย โคตรตึง เอาว่ะ LR ต้องมาแล้วป้าจังหวะเนี้ย เนี่ยปึ๊บปิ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 ๊บ เชี่ยมองตามไม่ทัน เฮ้ย โคตรตึงโคตรตึง ว้าว LR ก็ ใช้ได้ มาแล้วหนึ่งตัว สุ่มเป็นร้อย <laughs> สุ่มเป็นร้อยมาตัวเดียว อู้ อ่ะ สุ่มต่อ อีกสัก2รอบน่าจะหมดแล้วแหละ โว้ เกินเกิน โอเคมาไอ้หน้ารอบท้ายแล้ว ตู้มเข้าไป เต็มหน้า เกลือ อ่ะ3รอบสุดท้าย จัดไป ดูทรงและเกลือชัวร์สภาพอย่างงี้ไม่น่ารอด เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย โอเค ก็เหลืออยู่หนึ่ง มึงเหลือไว้ทำไมเนี่ย เอาล่ะครับนะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน จุกรู
ก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดก็ฟ้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมมีเธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเธอจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้พี่นั้นไม่ใช่อันธพาล